พระวาจาประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ บทอ่านจากหนังสือซามูเอลฉบับที่สอง ในครั้งนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งประกาศกนาธานไปพบกษัตริย์ดาวิด ประกาศกนาธานจึงเข้าเฝ้าทูลกษัตริย์ว่า ในเมืองหนึ่งมีชายสองคน คนหนึ่งร่ำรวย อีกคนหนึ่งยากจน คนร่ำรวยมีฝูงแกะและโคจำนวนมาก ส่วนคนยากจนมีลูกแกะเพศเมียเพียงตัวเดียว เป็นลูกแกะที่เขาซื้อมาและเลี้ยงดูอย่างดี แกะตัวนั้นเติบโตขึ้นในบ้านกับเขาและลูกๆ กินอาหารกับเขา และดื่มจากถ้วยของเขา นอนซบอกของเขา เขารักแกะตัวนั้นเหมือนบุตรสาว วันหนึ่ง มีคนเดินทางมา แวะที่บ้านของคนร่ำรวย ซึ่งไม่อยากฆ่าแกะหรือโคของตนนำมาทำอาหารให้คนเดินทางที่บังเอิญมาเยี่ยม เขาจึงเอาลูกแกะของคนยากจนมาทำอาหารให้แขกแทน กษัตริย์ดาวิดกริ้วชายผู้นั้นมาก ตรัสกับนาธานว่า ตราบใดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระชนอยู่ ผู้ที่ทำเช่นนี้จะต้องถูกประหารชีวิต เขาต้องชดใช้ราคาลูกแกะนั้นสี่เท่า เพราะเขามีใจร้ายกระทำเช่นนี้ ประกาศกนาธานจึงทูลกษัตริย์ดาวิดว่า พระองค์คือชายคนนั้น เพราะเหตุนี้จะมีคนในวงตระกูลของท่านถูกฆ่าอยู่เรื่อยๆ เพราะท่านได้ลบหลู่เรา เอาภรรยาของอุริยา ชาวฮิตไทมาเป็นภรรยาของท่าน กษัตริย์ดาวิดตรัสกับนาธานว่า ข้าพเจ้าได้ทำบาปผิดต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว นาธานทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยบาปพระองค์แล้ว พระองค์จะไม่ต้องสิ้นพระชน แต่เนื่องจากพระองค์ทรงดูหมิ่นองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยกระทำการนี้ พระโอรสที่จะเกิดมาจะต้องตาย แล้วนาธานก็กลับบ้าน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้พระโอรสของกษัตริย์ดาวิดที่เกิดจากภรรยาของอุริยาป่วยหนัก กษัตริย์ดาวิดทูลอ้อนวอนพระเจ้า ขอให้ทารกนั้นหายป่วย พระวรสารบุญมาระโก เย็นวันเดียวกันนั้น พระเยซูเจ้าตรัสสั่งบรรดาศิษย์ว่า เราจงข้ามไปทะเลสาบฝั่งโน้นกันเถิด บรรดาศิษย์จึงลาประชาชนไว้ และออกเรือที่พระองค์ประทับอยู่นั้นไป มีเรือลำอื่นๆติดตามไปด้วย ขณะนั้นเกิดพายุแรงกล้า คลื่นซัดเข้าเรือ จนน้ำเกือบจะเต็มเรืออยู่แล้ว พระองค์บรรทมหลับหนุนหมอนอยู่ที่ท้ายเรือ บรรดาศิษย์จึงปลุกพระองค์ ทูลถามว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่สนพระทัยที่พวกเรากำลังจะตายอยู่แล้วหรือ พระองค์จึงทรงลุกขึ้น บังคับลม ตรัสสั่งทะเลว่า เงียบซิ จงสงบลงเถิด ลมก็หยุด ท้องทะเลราบเรียบอย่างยิ่ง แล้วพระองค์ตรัสถามเขาว่า ตกใจกลัวเช่นนี้ทำไม ท่านยังไม่มีความเชื่อหรือ เขาเหล่านั้นกลัวมาก พูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครหนอ ลมและทะเลจึงยอมเชื่อฟังเช่นนี้ ข้อคิด ข้อคิดจากพระวาจาวันนี้คือ พระผู้เป็นเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ทรงความยุติธรรม และความรักเมตตา เรื่องราวการทำผิดความยุติธรรมของกษัตริย์ดาวิดสอนเราว่า ดาวิดเหลิงในอำนาจที่มี และคิดว่าพระเจ้าอยู่ข้างตนเสมอ แต่เราก็เห็นแล้วว่า แม้พระเจ้าจะทรงโปรดปรานกษัตริย์ดาวิดเพียงใดก็ตาม หากดาวิดทำผิด พระองค์ก็ต้องลงโทษ และโทษนั้นลดทอนความรุนแรงลง เมื่อกษัตริย์ดาวิดสำนึกผิด ผู้ที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าทุกคนควรตระหนักในเรื่องนี้ คำสอนจากพระวรสารคือ พระเยซูเจ้าทรงห้ามพายุในทะเลให้สงบได้ พระเยซูเจ้าคือพระเจ้าในรูปของมนุษย์ ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำสะท้อนถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าทั้งสิ้น ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสี่